ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรอมตะ 36 ตัวเลข ประจำงวดวันที่ 16/02/69 ลงครั้งที่ 5 นะครับสำหรับสูตร 2 ตัวบน 2 ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับ 8448 9229 นะครับ ก็มาบนมาล่าง สำหรับ YouTube ช่อง we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สำหรับสูตร คำนวณก็ นำมาให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของ ทุกๆเดือนทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังนี้ 16/10/68 ออก 05969661 1/11/68 ออก 34589887 16/11/68 ออก 458145371/12/68 ออก 46125222 16/12/68 ออก 763895522/01/69 ออก 83770616 17/01/69 ออก 87897202 และในงวดล่าสุด 1/02/69 ออก 17462948 วันที่ 16/02/69 ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็นำสูตรอมตะ โครงสร้างชุด 2 ตัวบนล่างมาให้ได้รับชมนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ เพื่อนำไปตัด กับเลขเด่นก็จะได้คู่ชุด 2 ตัวบน2ล่างที่น้อยตัวลงไปนะครับ ต่อไป ดูวิธีการคิดคำนวณก็จะใช้หลักพันบวกหลักสิบบนนะครับ ก็เป็น9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เอาเลข8นะครับ จากนั้นก็8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10เอาเลข0 0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก2ก็เป็น4 4บวก1ก็เป็น5เป็นสีม่วงนะครับ จากนั้นก็5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้ายส่วนเลข0งวดต่อมาออก8 9 8 8 7นะครับก็เข้า8 9 9 8 8 7 7 8นั่นเองนะครับ มาครบ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ เป็นสูตรอมตะโครงสร้างตัวเลขนะครับ ก็สูตรนี้ใช้เป็นสูตรที่3แล้วนะครับ สูตรอมตะก็จะมีสูตรที่1ที่2ที่3ในปัจจุบันนะครับ สูตรที่3นี้ไว้ใช้กับตัวเลขที่มาเลขพี่น้องหรือว่าเลขเบิ้ลนะครับ เป็นการออกแบบสูตร สำหรับตัวเลขที่มี มาเลขเบิ้ลหรือว่าเลขพี่น้องก็จะเข้าทั้งบนและล่างนะครับ ตรงนี้ทำได้4 5 6 7 8 0 แล้วก็1 2 3 4 5 6 จับคู่ก็ได้ทั้ง4 5 แล้วก็3 7 7 3 นะครับ ก็เป็นสูตรอมตะสูตรที่3นะครับสูตรนี้ ต่อไปก็นำ4 5 8 1 4 5 3 7นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักพันบวกหลัก10บนนะครับ8บวก4เท่ากับ12ก็เลข2จากนั้นก็2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6แล้วก็บวกข้ามไป2ตำแหน่ง6บวก2ก็เป็น8นะครับ จากนั้น8บวก1ก็เป็น9ก็จะเป็นแถบสีม่วงนะครับจากนั้นก็9บวก1เท่ากับ10เอาเลข0 0บวก1เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4บวกประกบคู่ก็จะได้ตั้งแต่2 9 2 4ถึง2 4แล้วก็มาไล่8 9ถึง8 4นะครับ ก็ไล่ไปตรงนี้ก็ เข้าเลขเบิ้ลนะครับ22แล้วก็52ก็เป็นการออกแบบสูตรเพื่อให้เข้ากับเลขเบิ้ลแล้วก็เลขพี่น้องนะครับ สูตรอมตะสูตรที่3นี้ เป็นการปรับ สูตรนะครับ ต่อไปก็นำ4 6 1 2 5 2 2 2นำมาตั้งนะครับ ก็1บวก6 1บวก5เป็น6นะครับ หลัก พันบวกหลัก10บนนะครับ1บวก5เป็น6ประกบคู่ก็ได้ตามนี้นะครับ ก็ออก8 9 5 5 2ก็เข้าไปที่95นะครับ ถ้าหลุด ก็คือหลุดหมดนะครับ ถ้าเข้าก็เข้าบนล่างนะครับสูตรนี้ ก็จะมีจุดอ่อนอยู่ ตรง แถบตัวเลขที่ข้ามไป2จังหวะนะครับ แต่ถ้าเลขพี่น้องก็จะ เข้านะครับสูตรนี้ ก็มีช่องโหว่แล้วก็ช่องจุด อ่อนจุดแข็งนะครับสูตรนี้ ก็มาบนล่างนะครับ95แล้วก็52นะครับ ก็เป็นสูตรอมตะสูตรที่3นะครับสูตรนี้ ต่อไปก็ นำ7 6 3 8 9 5 5 2นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักพันบวกหลักสิบบนนะครับ ก็เป็น3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2นะครับจากนั้นก็บวกเพิ่มเป็น3 4 5 6เพิ่มไปอีก2ก็เป็น8นะครับจากนั้น8ไปบวก1ก็เป็น9เป็นแถบสีม่วง ก็ไล่เป็น0 1 2 3 4ประกบคู่ก็ได้ตามนี้นะครับ ตัวเลขออก70616นะครับก็เข้าตัวกลับนะครับ0660แล้วก็1661นะครับ ก็จะมาทั้งบนและล่างนะครับคู่ชุด2ตัว จุดในโครงสร้างตัวเลขนะครับ สำหรับสูตรอื่นๆก็จะทยอยลงให้ได้รับชมในโอกาสต่อไปนะครับก็รับชมสูตรอมตะไปก่อนนะครับ ต่อไปก็นำ8 3 7 7 0 6 1 6นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักพันบวกหลักสิบบนตามตำแหน่งเดิมก็เป็น7บวก0เท่ากับ7นะครับ ก็เอาเลข7เป็นตัวเลขแรกนะครับแถบสีน้ำเงิน ตัวเลขนะครับจากนั้น7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้ายส่วนเลข0 0บวก1ก็เป็น1ปกติก็ต้องบวก1ตลอดแต่ว่าตรงนี้ข้าม ไป1ตำแหน่งก็คือการบวก2 1บวก2ก็เป็น3ไปเลยนะครับไม่มี1บวก1เป็น2นะครับก็ข้ามไป3ตรงนี้ก็ทำให้หลุดไปนะครับเพราะว่าข้ามไป2ตำแหน่ง ตัวเลขออก8 7 8 9 7 2 0 2ในงวดนี้ก็จะหลุดนะครับเพราะว่าข้ามไปนะครับ ปรากฏว่าออก7202ในงวดนี้หลุดทั้งบนและล่างนะครับไม่มีเลข2ก็เป็นจุดอ่อนตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรากำหนดเอา36ชุดตัวเลขนะครับ ต่อไปก็นำ8 7 8 9 7 2 0 2นำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักพันบวกหลักสิบบน8บวก7เท่ากับ15นะครับ จากนั้นก็8บวก7เท่ากับ15ก็เลข5จากนั้น5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก2เท่ากับ11เอาเลข1 1บวก1ก็เป็น2ก็จะเป็นแถบสีม่วงจากนั้น2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7ประกบคู่ก็จะได้5 2 5 3 5 4 5 5 6 5 7 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 7 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7นะครับในงวดล่าสุดออก1 7 4 6 2 9 4 8นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เข้าตัวกลับ8448แล้วก็9229มาบนมาล่างนะครับส่วนนี้ ตามที่สังเกตตัวเลขก็ เอาออกตัวเดียวนะครับออก972แล้วก็มาออก629เอา7ออกแล้วเอา6มาใส่ งวดต่อไปก็คงจะเอา48ขึ้นข้างบนหรือเปล่านะครับ489อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการเดานะครับ แต่ว่าเอาไป482 489 486ไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าเอาตัวเดิมนะครับเราจะเอาเป็น294 298ประมาณนั้นนะครับ หรือว่า6 694 698ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขถ้าออกตัวเดิมๆก็จะประมาณนี้นะครับตามที่สังเกต ตรงนี้หลักพันบวกหลักสิบบนก็เป็น4บวก2เท่ากับ6นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0ให้0 0บวก2ก็เป็น2นะครับจากนั้น2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8ก็ประกบคู่ก็จะได้ตามนี้นะครับ6 3 6 4 6 5 6 6 7 6 8 6 9อ๋อไม่มี9ครับ68จุดที่68 73 74 75 76 77 78 83 84 85 86 87 88 93 94 95 96 97 98 03 04 05 07 08 23 24 25 26 27 28นะครับตรงนี้ก็จะไม่มีเลข1นะครับ วันที่ 16/02/69 ก็รอผลก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสูตรอมตะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นแนวทางและบันเทิงนะครับครั้งการบรรยายก็จะไม่ทันเท่าไหร่นะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับสูตรอมตะ นะครับที่เคยลงมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ใครที่ติดตามสูตรนี้ก็ ติดตามต่อไปนะครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสูตรอมตะ 36 ชุดตัวเลขนะครับสูตรที่ 3ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณขอบใจทุกการรับชมขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีมีชัยสวัสดีครับ